ท่านครู
ตอนนี้อนุชาติตั้งใจว่าจะลาพ่อครูกลับไปหาพ่อและแม่อย่างภูมิลำเนา ข้าพเจ้าเช่นกันราชครู ข้าพเจ้าราชัน จะขอราชครูนั้น ลากลับสู่วัดสู่วัง มีโอกาสจะกลับมาหาท่านราชครูเพื่อรถ
ท่านครูไม่ต้องห่วงศิษย์รีบไปศิษย์รีบกลับมาเพราะการไปของศิษย์ในครั้งนี้หวังว่าจะเก็บเงินเก็บทองให้ได้สักสองแสนมาขอลูกสาวแถวๆนี้เขาแต่งงาน
ไปเจอผู้หญิงที่ไหน
ผู้หญิงแถวๆนี้พ่อเขานะโหดโหดแต่บาเพียวทำใจได้
อ๋อ
จ้า
ดีเดี๋ยวจะไปสู่ขอใครบอกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อจะไปขอให้
ขอรับ
วันนี้เป็นวันที่จะต้องจากกันแล้วครับพ่อครู พ่อครูเนี่ย ขอให้เจ้าสาบานดาบ พ่อครูไม่เชื่อ กลัวว่าเจ้าจะไปขัดใจกันตอนหลัง ล่ำลาเขาบ้างสิลูก
พวกเรา หยิบดาบ ขึ้น ประสาน อย่าได้ ไว้บันดังว่า ทำตามเจตนา ที่ครู มีมากมายมัน จากกันวันนี้ จะไม่บังว่าเพื่อนเคยคบหา ครวนใคร จะรักกัน จนวันตาย ฟังเรา เอ่ยใคร กล่าวขาน ครูสอนยังคิด ว่าอย่าอิจฉาใคร ศิษย์ยังจำได้ จริงนะ ไม่ลืมพระคุณ ครูล้ำค่า ศิษย์จะกลับมา หมายมัน คำพูดจากปากหากใครพูดปดให้ จับคนคดตัดคอ อกว่าผู้ชายเราจะไม่ขี้ชอบฟังไว้เถิดหนอ เพื่อนนั้น หากใครริ้วกระดิก พลิกแพลง ขอให้ตายด้วยแรง สาบาน ปังขยอ อันนี้มา ครู เป็นไรอ่ะ แต่คือว่าไม่ได้ตั้งใจปังขยอ
พี่พยาจากพี่ยา
ไปที่มาพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษ
ไม่ต้องเลยพระองค์
มันพลาดหล่นไป
ไม่เป็นไรนะพี่นะอดทนนะ
ไม่เป็นไรแล้วจากกันที่มาขอบใจนะ
ขอให้ปฐมพยาบาลไปก่อนนะพี่นะ
นี่ เขาล้มที่เท้านู่น
ทำไมแล้วก็มัดแขนเดี๋ยวเลิก
แล้วไปเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมกูก็ไม่รู้ก็ไม่
เท้านี่
มังคยอ
เขาจะไม่ได้ตั้งใจแล้วเจ้าครู
พ่อโอรสเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
ขอรับพ่อครู
เกิดอะไร
อย่าไปคิดว่าเป็นลางร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ
มังคยอมไม่ติดใจโอรสและไม่ถือสาหรอกครับ
เราขอโทษด้วยนะมังคยอ
ไม่เป็นไรท่านราชโอรสอย่าคิดมาก
อ่าการที่มาวันนี้พี่ๆเขาจะไปแล้วเอาฝากพ่อก่อนฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย เพราะฉะนั้นทุกคน อย่าลืมว่าเราเป็นศิษย์ ของพ่อเนี่ยทุกคนต้องรักและกตัญญูไม่คิดฆ่าฟันกัน ขอให้มารับพรจากพ่อเดี๋ยวนี้ก่อนที่เราจะไป
ดีขอรับพ่อ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยว
ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวของศิษย์ทุกคนครับ
ใจคอไม่ดี
ขอ ให้เจ้า โชคดี มีความสุข
สาธุ
จงพ้นทุกข์ อภิบาล มาลาย สิ้น
สาธุ
จงรักชาติศาสนา เพื่อแผ่นดิน ใครจะติชิง ก็อย่ากลัวมัวมึน เมา ให้ เจ้าไป ชนะ พวกปัญญาไม่ ด้วยคำพรประกาศสิทธิ์ ขอแม่ต้องให้ พูดเสร็จ พาเข้าสู่ประตูใน พ่อนั้นไซ ขอลา ลูกทุก คน
มีโอกาสศิษย์จะกลับมาขอรับ
ขอให้ พ่อครูอายุยืนนาน มีโอกาสแล้วศิษย์จะกลับมาตอบแทนคุณของพ่อครูขอรับ
รักษาสุขภาพด้วยนะท่านครู
อนุชาติ ถ้ามีโอกาส เราคงได้กลับมาพบกันแน่มีโอกาสเจอกันกันที่มาพี่ลาก่อนนะ จ้า แกสองคนไปกับฉันไหมไปฉันจะไปเที่ยววัดอรุณรัชรัตนาราม
นี่ทุกคนจะกลับบ้านกันใช่ไหม โชคดีเอาไว้มีโอกาสเราคงได้พบกันจ้ะ ท่านครูไปแล้ว ทางสะดวกแอบไปดักหน้ากันที่มาก่อนจะกลับบ้านไปบอกความในใจทั้งหมดให้กับกันที่มาได้รู้ซะก่อน